มาอีกแล้วพ่อมาอีกแล้ว โอ้ย ปลาดุกบ่เฮา บ่คันเบ็ดเกือบไป ได้ประมาณ 6 โลครับ โลกว่าๆ ปลาค่อก็ประมาณ 10 โต ปลาเข็งนะครับ ปล่อยไปนำสองโตครับ แม่ โอ้ ลุยไปเลยบ่ ใช้ตัวเลยนะ คือสิบ่ใช่ครับ สวัสดีครับ ผมช่องนนนท์แชนแนลนะครับ มื้อนี้ผมกะสิพาไปใส่เบ็ดฮวกอีกครับ เพราะว่าฝนตกยังใส่เบ็ดกบบ่ได้ครับช่วงนี้ จะเป็นเหยื่อไอ้นี่นะ กับเบ็ดใหม่ครับ ที่ผมได้มาเด้อ เดี๋ยวพ่อแป๊บนึงให้เขาเบิ่งก่อน ให้เอฟซีเขาเบิ่งก่อน นี่นะครับ เป็นเบ็ดใหม่นะครับ แล้วก็นี่พ่อ นี่ฮวกนี่ นี่ครับ ลูกฮวกครับผม เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ แล้วเวลาคลิปใหม่ๆ มาเราจะได้ติดตามกันนะครับ ขอบคุณครับ นี่ครับ หม่องเฮาสิใส่ก็เป็นนี่ครับ ฝนตกน้ำมาอีกแล้วครับผม นี่ปลากำลังว่อนเลยครับ นี่ เฮาสิเลาะลงไปพุ้นแล้วครับ ทางใต้พุ้น ไปพุ้น ไกลๆ พุ้นแล้วครับ ไปกันครับผม ตอนนี้นะครับ เราก็มาเจอไอ้คนกำลังตึกสะดุ้งครับผม ไอ้เป็นสองเอื้อยน้องนะครับ <laughs> เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันครับว่าสิได้หรือบ่
เอายอตายยอ
ไอ้ยอโซ่เนี่ยครับ ได้อยู่บ่ มันเป็นปลาซิวครับ แต่มันเลาะสะดุ้ง สะดุ้งเขาตาใหญ่นะครับพี่น้อง เออ เบิ่งแน่ เบิ่งในของแน่ ได้อยู่บ่ ใส่เบิ่ง
คือขาดวะ ไม่ใช่มันบ่อยากออกยูทูบ ทั้งบัดนี้ตาย
สิได้เบิ่งอยู่บ่ล่ะ <laughs> โอ้ยเนาะ
หัวออกเลย
เอาแกะละแม่
โย่
เฮ้ย ได้หลายอยู่เลย เฮ้ย เป็นครึ่งของละ
ได้ เฮ็ดได้เนาะบัดนี้
โอ้ย นี่เด้อครับ เราได้ปลาค่อนำได้ครับพี่น้อง ปลากระเดิด ปลาขาว
ปลาขาวใหญ่
โอ้ ปลาขาวใหญ่ดี อันนี้ปลาสูตรเนาะ เดี๋ยวได้แล้วครับ มันเป็นสะดุ้งใหญ่นะครับ แต่ปลาซิวมันสิบ่ติดเด้อ ถ้าสะดุ้งน้อยนี่ปลาซิวเต็มเลยเด้นี่ ฝนตกมื้อนี้ครับ เบิดมื้อเลย
<laughs>
มันตกเบิดมื้อได้มื้อนี้นะ
ตกเบิดมื้อ
เออ เอา เฮาเบิ่งกันก่อนครับ สิได้หรือบ่ได้ ข้างหน้าบ่ได้บ่ คือบ่ได้ตึกหน้านะ หน้า
ย่าง
อันนี้เฮาเฮ็ดเองบ่ หรือว่าเขามาเป็นงบ อบต. นี่
เฮ็ด กูเฮ็ดเองไหน
บ่
กูสร้างขาย
อ๋อ สิได้จะว่าจะจกสระนะ
เด้ผู้ ปลากระป๋องขาวๆผู้
อ๋อ บ่ดอก เบิ่งปลาตึกปลาธรรมชาตินี่แหละ โอ้บ่ได้ครับผม เดี๋ยวผมไปใส่เบ็ดต่อกันนะครับ นี่นะครับ หม่องผมกับพ่อมาใส่จะเป็นไม้ใหม่นะครับ ที่ใหม่ครับผม บ่เคยมาเลยแถวนี้เพิ่งมาเทื่อแรกครับป่าหกขนาดเลยผู้ โอ้ย เมื่อยเมื่อยครับ ใส่มาแล้วนะครับผมผู้ มีแต่ป่าเลย ค่ำแล้วครับมื้อนี้ บ่ได้ยามกลับดอกเบิ่งละ เดี๋ยวใส่เบ็ดเบิดก็สิกลับเลยครับ กลางดึกค่อยมายามนะครับผม หลังสุดท้ายละ หกอีดีรอบนี้ มาใส่ นี่ก็ได้ หลังสุดท้ายนะครับ โอ้ยเมื่อย โอเค กลับกันครับ เบิดเลยแม่นบ่พ่อ ไปต่อกับอีกผู้หกเถอะครับผม มันสิบ่ได้หนกพวกนี้ตัวแรกนี่ฮะ นี่นะครับผมยามกลับได้ปลาข้อตัวนึงแล้วก็ปลาดุกใหญ่ครับผม ตัวนึงโอ้ยหมานขนาดเลย บ่ได้ยามกลับเขากำลังเดินกลับครับผมได้ปลาดุกใหญ่ได้ตัวนึง ตอนนี้เรากลับมายามเบ็ดกันนะครับ รู้สึกว่าสิยังบ่ได้จักโตนะครับ พ่อก็ถ่ายเหยื่อไปแล้ว อันนี้ก็ยังเหลือครับ อันนี้รุดครับ บ่ได้รุดบ่โอ้บ่ได้รุด เกาะหญ้าครับผม น้ำนี่ลึกครับ เดี๋ยวเฮายามๆไปก่อนครับ เดี๋ยว ถือฮะ โอ้ถือบ่เอาคนว่ารุดเดี๋ยวพ่อเอ้ย โอ้ยปลาคอน้อยครับผมถือเดี๋ยว ผมว่ามันรุดครับเมื่อกี้นี้ <laughs> เก็บหนึ่งแต้มครับผม ได้แล้วครับผม หนึ่งตัวพอเลย นี่ เป็นปลาคอน้อยตามเคยครับ บ่ค่อยใหญ่ครับปลาแถวผม ตัวน้อยๆพอดีไปทอดกรอบครับ
โอ้จักมัดมันได้ยังปลาพึ่ง
โอ้ตัวนี้เดี๋ยวปลาข้อใหญ่ครับผมอุ้ย มานตัวนี้
มาแง่แง่
อันนี้ มานลีเฮ้ยตัวนี้ป้องรุ่นใหญ่ตัวใส่มาได้นี่แถวบ้านกินปลาเค็งกว่า
บ่แล้วกินหัวกันนะ
โอ้ใหญ่ขนาด ถูกอีกหนึ่งตัวครับผมจะเป็นปลาเข็งนะครับ ปลาเข็งน้อยครับ จนบดิ้นละ ดูแล้วครับผมล้างนะ นี่ครับมากัน นะครับปลาเข็งหนึ่งตัวโอ้โหดึงแห้งขนาดเลยปลาเข็งเนี่ย นี่ตัวชัดเลย
โอ้ตัวใหญ่เลยอันนี้
ใหญ่ได้ปลาเข็งใหญ่ได้ มาอีกแล้วครับผมตัวนึงครับ ปลาช่อนครับ
หลุดมือไปแล้วเนาะมะ
อย่าหลุดได้ อันนี้
กำลังถ่ายคลิปอยู่ลูก <laughs> เขาหัวก่อน
นี่นะครับยามาเรียบร้อยครับผมเมื่อนี้เมื่อยก็เลยยาไอ้ก้านแค่รอบเดียวนะครับได้ปลาข้อ มีข้อประมาณรุ่นใหญ่เติบอยู่ครับตัวนึงเลยนี่ รุ่นใหญ่นะ ได้ปลา1 2 3 1 2 3 4ได้5ตัวครับผม กลางคืนได้5ตัวครับเราเบิ่งตอนเช้าอีกรอบนึงนะครับผม ตอนนี้ก็ประมาณ ตี 5:50ครับ55มั้ง เฮาก็มายามเบ็ดตอนเช้านะครับ เมื่อคืนนี้ก็ได้ยามก้านรอบเดียวครับ เมื่อย ง่วงนอนนะครับก็เลยพักไปก่อน ก็เลยมายามตอนเช้าเอาครับ เดี๋ยวไปกันนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มายามเบ็ดตอนเช้าแล้วนะครับประมาณเกือบ6 โมงเด้อ นี่ครับเอาถือในไซส์บุได้ถือ ถืออะไรเฮ้ย ถือครับหลังแรกเลยครับผมมันหลังแรกหลังต่อไปเด้อสัพี่น้อง <laughs> ปลาข้อนะครับ มาหลังแรกโอเคอยู่ ได้เป็น1แต้มนะครับ อ๋อ โอ้นี่ครับผมถูกอีกแล้วครับหลังนึงครับปลาอย่างน้อ เดี๋ยวเบิ่งก่อนน่าจะเป็นปลาดุกบ่ครับ ปลาขันเบ็ดเกือบไปโอ้ปลาข้อ โอ้ดุนใหญ่อยู่ได้ นี่ครับผม ถือปลาข้อนะครับตัวนี้ เมื่อคืนนี่ เสียดายการรอบเดียวไหม ใส่งามอยู่ด้วยครับผมนี่ ประมาณนี้แหละ นี่ มัน
น้ำมานะ
ตอนนี้ผมมาเจอคนตึกสะดุ้งครับเพราะฝนตกเมื่อคืน เดี๋ยวสัมภาษณ์เขาเบิ่งกันได้อยู่บ่
มาถึงข้ามได้
ได้อยู่บ่ตึกสะดุ้งฮะ
บ่ได้
มานานหรือยัง
มานานแล้ว
สิได้อันใส่ได้อยู่บ่
บ่มีนะ
โอ้เขาเพิ่งมานะครับผม เลยยังบ่ได้ฮะ ปลาสวาบอยู่ได้ ฮวกกระดิ่งว่าทึ่งขวัญเลยวะ นี่ครับมาเจอคนตึกสะดุ้งอีกแล้วครับ ได้อยู่มั้ยวิง
บ่
เอาปลาบ่ไหลติ
มันหอบบ่บ่อนบ่แบ่นกัน
ร้านนี้รุดนะครับ ร้านนี้รุด อุ้ยหลังนี้โดนครับ เอาไปซ้ำโอ้ยว่าสิเอาเฮ้ย โอ้หลุดล่ะ ปลาข้อน้อย โอ้กำลังสิเอา โอ้ดึงแห้งหลุดเลย เสียดายดิ ฮะเจอคนตึกสะดุ้งแล้วคนที่สามแล้วได้อยู่บ่ทางพี ฮะ
บ่
ปลาซิวว่าตึกปลายังนี่
ปลาบ่มีนี่ ได้จัง
โอ้ย ปลาเขายังบ่ลงเนาะ
จะให้ถือปลาอยู่ในโต
เดี๋ยวค่อยกลับมาเบิ่งเผื่อสุนเจ้าได้ยามเบ็ดเสร็จก่อน โอ้คันนี้โก่งเลยเฮ้ย คันนี้โก่งเลยนะครับถึกเอียงกับโบจักเมื่อกี้ปลาหลุดไปตัวนึง ดึงลงโอ้ถึก ปลาบอนอยู่
ได้ถืออยู่นี่ ถือมันก็ตายละ
บ่ เสียดายปลาข้อตัวเมื่อกี้เด้ กำลังสิจับเอาผัด ทางนี้รุดครับ รุดเบิดพอย ได้อีกแล้วนะครับหนึ่งตัวผมดึงขึ้นมาก่อนครับย่ามันรุดไปอีกคือโตเมื่อกี้นี้นะ รุดเร็วๆป่ากินตื้นๆอันนี้ก็สิรุดแล้วโห สิรุดละตัวนี้ ลังถือแล้วครับผม เดี๋ยวติดเสือกอยู่ เดี๋ยวผมสิไปเอาก่อนเด้อเดี๋ยวผมหยุดไว้ก่อนครับคือสิรุดแล้วนี่ละตัวนี้ก็ได้ ฮะ ตัวเมื่อกี้รุดไปรีไหมผมดึงขึ้นมารุดเลย
โอ้เด็ดปัก
ยันเอาอันตักมาตักอยู่ โอ้ยสองตัวละไปมือนี้ รุ่นนี้ละรุ่นน้อยๆนี่ซ้ำนี้แล้วนี่
บัวอยู่กูลงมากกูปลาถึกเบ็ดเนี่ย
บ่ได้มายามได้รอบสอง โอ้ถืออลีได้หาลางนะฮะ บอกไปเอาเลยให้พ่อไปเอาเลย เอ้าถ้าพูดกับแกะเบ็ดนานอีกไปเอาอีกก็ลุดไปกระยามัน ลุดดีชิบหายเลย ตัวน้อยได้ เออ
น้อยก็ร้อนไปเท่เนาะ
ปลาน้อยครับ รุ่นนี้ผัดอยู่แท้ สองโตแล้วลุดไป
บ่มีบ่มีมื้อนี้ฮะบ่มีว่าลงมาแต่เช้าก็บ่มี
นี่ครับมาเจอคน ตึกสะดุ้งคนที่สี่ครับผมมีแต่คนเอาโบได้
อืม
<laughs> ปลาอยู่บ่มาบ่วะ
จับคนก็บ่จัก
ถึงแล้วครับผม อันนี้ก็จะเป็นปลาเค็งนะบ่คือสิบ่รุดดอก ปล่อยไปสองโตแล้วผมจมอยู่นี่แล้วมื้อนี้ ให้พ่อลงเอาครับ ปลาเค็ง
ถือว่า ตัวใหญ่ที่ คืน ไปทิ้งถือบ่มัน
ปลาเค็ง ล้างนี่กระทือนะครับเป็นปลาเค็งครับปลาเค็งตายแล้วผมนี่ฮะ ขาวๆนะครับผม ตายแล้ว ไม่ใช่ไปกันนี่ ล้างนี่ถือแล้วครับผม เป็นปลากดบ่หรือปลาดุกนี่นะครับ ดีมันสิดุกไปแล้วฮะ ดีฮะดีฮะน่าจะเป็นปลากด
เชื่อม
ฮะปลาเสื่อมเหมาะโอ้ปลาเสื่อมครับผมนี่ปลาเสื่อมตัวใหญ่ด้วย นานข่อยว่าแล้วเห็นบ่รุดเลยฮะ <laughs> เกือบบ่ได้วะ ล้างนี่ถูกแล้วครับ เอาก่อนนะปลาดุกเฮ้ยมันยังไปดิ ปลาโคเด้เฮ้ย ติดนะครับตัวนี้ ผมนึกว่าปลาดุกไหมข้อนะสะ ถือกับผมล้างพี่เนาะจักปลาดุกหรือปลาข้อนะ พ่อลังไปเอา เกาะไม้อีกแล้วเกาะไม้เอ้ย ปลาดุกครับผมโอ้ได้ปลาดุกละเจ้า ตามหาปลาดุกตั้งนานเพิ่งจะเจอ เกาะไม้ขนาดนี้นี่
ยิบปลาดุกเลยวะ
ห่วยนั่นหน้าปลาดุกหลายๆ ตอนนี้เขากะหยาบบิดแล้วนะครับ ได้ประมาณ1 โลครับเพราะว่าโลกว่าๆปลาข้อกับประมาณ10 โตปลาเค็งนะครับ ผมปล่อยไปน้ำ2 โตครับผมไม่ต้องนับดอกอันหาซั่วเอง เข้ามายามโตกันนะครับ น้ำมาลายบนนี้มาลายมาลายมาลาย
จมไปแล้ว
จมมันปลาตายไปแล้วบ่ น่ามาสิได้ปลาอยู่บ่ปลาลงอยู่บ่เฮ้ยมีอยู่เลยเฮ้ย เฮ้ยมีได้อพ่อเอ้ยเห็นปลาซิวล่ะ มกปลาซิวแล้วนี่ โอ้โห มื้อนี้ได้อยู่ครับผม กะถือว่าได้นะ ปลาซิวครับมกปลาซิว มกหม้อเลยแซ่บๆ มีหูกระปูกัดอยู่รอบนี้ กระปูก็มักมากัดแง่งครับขาดเบิดเอาตัวใดมาใส่กัด
เย็บเรื่องวัน มันนั่งเย็บอยู่โลด ฝนทื่นลงมาโอ้ย เราคุกนะ
ต้องขี้ข้านแล้วคือ
ใส่แม่มึงเลยที่จม
โอ้ย มามัน เข้าไปยากนี่ นี่นะครับผมโอ้ยครึ่งถุงแง่งเลยขี้เหงื่อ ปลากะเดี๋ยวเราค่อยไป ไอ้แกะไอ้จับขี้เหงื่อออกแล้ว ผมสีถ่ายให้เบิ่งอีกนะครับปลาว่าได้หลายบ่ว่าได้พอมกอยู่บ่นะ ปลาซิวกับผมใส่ แม่มกหม้อนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ปลาซิวมันสีแซ่บครับ มัน
ขี่ละหัวนี่ละ
แม่เห็นอย่างนะ
ตุขี่ละหัว
โอ้ตุ้ยขี้หลงหัวครับ ตุ้ยไปเลยบ่ ใช้จอเหลือหน่อยเดียว นี่นะครับตอนนี้กัน
ตัวพ่อมึงเอามาเมื่อคืนนี่ดิ
นี่ครับเป็นลูกฮวกที่เราไปใส่เบ็ดแล้วมันเรือครับคือสิบ่ได้ใส่ครับมื้อนี้ผมก็เลยเอามาตุ้ยขี้แกงกิน ครับแล้วก็นี่นะปลา ถือเบ็ดที่มันตายครับ ส่วนปลาซิวอะเป็นปลายามตรงนะ พ่อครับ นี่ครับผมเดี๋ยวเราก็จะแกงกินนะครับมากินน้ำกัน